ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ นายสมิน มนทา ตำแหน่งช่างไฟฟ้าระดับ 4 โรงเรียนบ้านสะพานยาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 สมรสกับนายุพามนทา เมื่อปีพศ 2529 มีบุตรหนึ่งคน คือนางสาวสุชาดามนทา ประวัติการรับราชการ พศ 2540 บรรจุเข้ารับราชการ ตำแหน่งลูกจ้างประจำ ที่โรงเรียนบ้านสะพานยาว จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 28 ปี 5 เดือน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ได้รับความเมตตาและการสนับสนุนจากทุกท่าน ทำให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ และทำงานได้สำเร็จจนถึงวันนี้ แม้เส้นทางการทำงานจะเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยและความท้าทาย แต่ก็พยายามสู้และก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ด้วยความตั้งใจ พร้อมทั้งพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อให้งานที่ได้รับมอบหมายบรรลุผลสำเร็จอย่างดีที่สุด หนึ่งในความภาคภูมิใจ คือการได้มีโอกาสฝึกซ้อม และนำนักเรียนไปแข่งขันกีฬาฟุตบอล ซึ่งสามารถคว้ารางวัลกลับมาได้มากมาย สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับลูกๆหลานๆ ในการมุ่งมั่น ตั้งใจ และทำงานร่วมกันเป็นทีม ขอขอบพระคุณผู้บังคับบัญชาที่ให้โอกาสและคำแนะนำ ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่คอยช่วยเหลือ และขอบคุณน้องๆ ทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจ ทำให้การทำงานที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความหมาย และความทรงจำที่มีค่า แม้ว่าวันนี้จะเป็นวาระเกษียณอายุราชการ แต่สิ่งที่ได้รับ ทั้งความรัก ความอบอุ่น และความผูกพันจากทุกท่าน จะยังคงอยู่ในใจตลอดไป
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดี หรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง